สวัสดีครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการ Upload Download นะครับ ตัว พี แอล ซี AB นะครับ รุ่น Compact นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำการ อ่า Upload Download ผ่านตัวพอร์ตตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้คลิปนี้นะครับผมจะ ไม่ใช้ตัวของ ยู เอส บี แล้วนะครับ ผมจะถอดตัวสองสามสองออกนะครับ อ่าแล้วผมก็จะใช้ตัวสายแลนแทนนะครับ ก็คือผ่านอินเทอร์เน็ต ไอ พี ของมันนั่นเองนะครับ ครับก็คือสายตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะทำการ เสียบนะครับ เสียบสายแลนเข้าไปนะครับที่พอร์ตนี้นะครับ ครับอ่ะ จากนั้นนะครับตัวของ พี แอล ซี ของเรานะครับ เราต้องรู้นะครับว่าตัว ตัว ไอ พี ของมันนะครับเป็น ไอ พี อะไรนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ให้ดูแล้วว่าผมตั้งเป็น ไอ พี อะไรตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าถ้าคนที่ไม่รู้นะครับว่าเป็น ไอ พี อะไรเราก็ต้องทำการ อ่าลิงก์ตัว COM port ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อดู ไอ พี ของมันนะครับ หรือไม่นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราต้องใช้พวกของอ่าอย่างตัว อ่า Advanced Advanced ไอ พี Scanner นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งผมมีไว้นะครับตัวนี้สำหรับสแกน ไอ พี นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมก็ ลองสแกนดูแต่ก่อนที่เราจะสแกนได้นะครับ เราต้องตั้งตัวของ แลนนะครับพอร์ตแลนของเราก่อนนะครับ วิธีการตั้งพอร์ตแลนนะครับ ให้เราไปที่ Network Internet ตัวนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาที่อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ แล้วก็มาที่ Change Adapter Option นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองถอดให้ดูนะ ตัวนี้ ถ้าถอดปุ๊บนะครับ อ่า มันจะดับเห็นไหมครับ แสดงว่าพอร์ตนี้นะครับ เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อของเรานะครับ อ่า ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะติด นะ เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะตั้ง พอร์ตตัวนี้นะครับ เพื่อสแกนหานะครับ สมมติผมตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดสองสองสอง นะครับ ก็คือในวง ศูนย์จุดสองสองสอง นั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ใช้ตัวของ ไอ พี Scanner ตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดศูนย์ นะครับ จุดหนึ่งจนถึงจุดสองห้าสี่นะครับ จากนั้นกดสแกนนะครับ ลองดูว่าเจอหรือเปล่านะครับ เจอไหมนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับตัวนี้ สแกนหาในวงศูนย์ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราถ้าเราไม่รู้ ไอ พี เลยนะครับ เราใช้วิธีนี้ มันจะช้ามากนะครับ กว่าเราจะหาเจอกว่าเราจะรู้ว่า ไอ พี ของพอร์ตตัวเนี้ยเขาตั้งเป็นอะไรนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เขามักจะเขียนติดไว้นะครับ ที่ตรงพอร์ตของมันนะครับ ที่ตรง พี แอล ซี นะครับ เราจะได้ไม่ต้องคอยมาหานะครับ สามารถที่จะ ชี้เป้าไปได้เลยนะครับ ว่าเป็น ไอ พี อะไรนะครับ ตัวนี้เจอไหมครับ เจอไหมอ่า เจอนะครับ เห็นไหมนะครับ เป็น Rockwell Automation เห็นไหมเห็นไหมครับ ก็คือตัว พี แอล ซี เอ บี ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าโอเค ผม stop เลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ จากนั้นนะครับ พอเรารู้ ไอ พี แล้วนะครับ ให้เรานะครับ ให้เรามาที่ตัวซอฟต์แวร์ตัวเดิมของมันนะครับ ก็คือตัวของ อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส Classic ตัวนี้นะครับ นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ อ่าเราสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ที่เดิมเลยนะครับ Communication นะครับ แล้วก็เลือกตัวของ Config Device ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับเป็น Ethernet ไอ พี นะครับ Device นะครับ ก็คือตัวพอร์ตตัวนี้ของมันนั่นเองนะครับ เป็น Ethernet นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เขียนว่า Ethernet ไอ พี Device นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็กด Add New นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อตัวนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น เอ บี พี แอล ซี นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า ไอ พี นะครับ ไอ พี นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือค่อนข้างสำคัญเหมือนกันก็คือเราต้องเลือกว่าการ์ดที่เราลิงก์อยู่นะครับ เป็นการ์ด อะไรนะครับ ไอ พี อะไรนะครับ ซึ่งของผมนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ Realtek พี ซี ไอ อี นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกันนะครับ ไอ พี ของมันก็เป็น ไอ พี ไอ พี ตัวนี้นั่นเองเห็นไหมครับ ก็คือการ์ดตัวนี้นั่นเองอ่าโอเคนะครับ นั้นเดี๋ยวผมเลือกเลยแล้วกัน นะครับ กด apply นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับอ่ารอนะครับ มัน running แล้วเห็นไหมครับ เราก็กด close ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ มันก็มันก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดบวกตัวนี้นะครับ drop down ลงมานะครับ เห็นไหมครับ มันมองหามันเจอตัว พี แอล ซี แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เจอนะครับ สมมุติผมถอดสายดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้มันเจออยู่นะครับ ปึ๊บ เจอไหม ถ้ามันไม่เจอเนี่ย มันจะขึ้นกากบาทแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่เจอนะครับอ่ะผมเสียบเข้าไปใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะเห็นไหมครับมาแล้วครับ เพราะนั้นก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกถึงรายละเอียดอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมดาวน์โหลดผ่านสองสามสองนะครับ นะครับ ก็จะมีนะครับตัวของเห็นไหมครับ ตัว อ่า ซี พี ยู ของมันนะครับ แล้วก็ใน ซี พี ยู ตัวนี้ก็จะมีตัวของ Channel ดี เอฟ ก็คือเป็นสองสามสองนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วน ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็คือเป็น Ethernet Port นะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Adapter นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวของอ่า Input นะครับ แล้วก็ตัว Output นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนกันกับตัวของอ่าสองสามสองเมื่อกี้นั่นเองนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะ Upload Download ผ่านสายแลนกันนะครับ ก็เปิดตัวของ อาร์ เอส Logic ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับอ่าที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมอย่าลืมดูในส่วนของ ส่วนของอะไรครับ ส่วนของ device property นะครับ ว่าตัวของ firmware ตัวนี้นะครับ Revolution ตัวนี้นะครับ มันมันตรงกันหรือเปล่านะครับ กับซอฟต์แวร์ที่เรามีนะครับ ต้องต้องมากกว่านะครับ หรือตรงกันในในรุ่นเดียวกันนะครับ ถึงจะ Upload Download ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็เปิดตัว อาร์ เอส Logic ห้าพัน ขึ้นมานะครับ ครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Who Active นะครับ เหมือนเดิม Communication เห็นไหมครับ Who Active ตัวนี้นะครับ ถ้าเราลิงก์ผ่านแลนเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีหลายตัวนะครับ เรามี พี แอล ซี หลายตัวอยู่ใน network เดียวกัน แล้วเราไม่เลือกวิธีนี้เราอาจจะ ดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไปโดน พี แอล ซี อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจว่าเนี่ยการเลือก Who Active ตัวนี้นะครับ เราดาวน์โหลดอัปโหลดตรงตัวจริงๆนะครับ ตรงตัว พี แอล ซี ที่เราต้องการจริงๆนะครับ อ่าวิธีการนะครับอ่าเนี่ยผมเลือกตัวนี้แล้วนะครับ ตัวที่ผมต้องการนะครับ จากนั้นนะครับ ผมมาที่ตัวของการ์ดมันนะครับ สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับนะครับ ถ้าเราไม่รู้ให้เราเลือกอย่างนี้นะครับ แล้วแล้วดูฝั่งนี้นะครับ ว่ามัน go online ได้ไหมหรืออัปโหลดได้ไหมนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องมาเจอตัว ซี พี ยู มันเห็นไหมครับอ่าพอเจอ ซี พี ยู เสร็จปุ๊บเห็นไหมเราสามารถที่จะ go online หรืออัปโหลดได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ จากนั้นผมเลือกอัปโหลดนะครับ เลือกอัปโหลดโปรแกรมนะครับนะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ไปก็จะเหมือนกันกับของการโหลดผ่านสองสามสองแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็กดอัปโหลดนะครับ ซึ่งจริงๆ concept การ Upload Download นะครับ ของ Allen-Bradley ผ่าน แลน เนี่ย ผ่าน Ethernet ไอ พี เนี่ย มันจะเหมือนกันกับรุ่นที่มันที่มันโตกว่านี้นะครับ เป็นรุ่นอ่า Control Logic นะครับ รุ่นนั้นก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันนะครับ ผ่าน Ethernet ไอ พี นะครับ อ่ะนะครับ ตัวโปรแกรมเห็นไหมครับ ถ้าเรา Upload Download ผ่าน แลน เนี่ย มันจะไวกว่าตัว สองสามสอง มากนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นแท็กของมันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นโปรแกรม main เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมแก้ตัวนี้ไปนะครับ สองจุดนี้เห็นไหมมันมาแล้วนะครับ ผ่านตัว Internet ไอ พี นั่นเองนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ การการเซฟเนี่ยผมผมได้อธิบายไปแล้วนะ ส่วนการ edit นะครับ edit โปรแกรมนะครับ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับไปดูคลิปคลิปอ่าดาวน์โหลดผ่านสองสามสองนะครับ ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะ ผมจะมาอ่ารีวิวหรือมาแนะนำวิธีการใช้ตัว พี แอล ซี ยี่ห้อ Allen-Bradley กันนะครับ เรื่องของอ่าพวกของแท็กเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ พวกของ timer เนี่ย timer เนี่ยใช้ยังไงนะครับคำสั่ง add add คือการบวกนะครับ ใช้ยังไงนะครับ move ใช้ยังไงนะครับคำสั่งพื้นฐานใช้ยังไงนะครับ โครงสร้างของโปรแกรมมันอยู่ตรงไหน มันจะใช้ยังไง จะเริ่มจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวหรือมาสอนวิธีการใช้งานกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ